สมัยก่อนเนี่ยการคมนาคมจะเริ่มมีก็เป็นทางน้ำก่อนใช่ไหมเป็นทางน้ำแล้วก็ต่อมาก็มีรางรถไฟขึ้นมาก็มาเดินทางทางรถไฟต่อมาก็มาเป็นถนน เริ่มแรกเลยก็การคมนาคมทางน้ำก็จะเกิดตลาดขึ้น ในบุ่งด้านล่างที่อยู่ริมน้ำก็จะมีเรือเดินนำสินค้าค้าขายกันไปอะไรชุมชนก็จะไปอยู่ตรงนั้นพอต่อมาเกิดมีรถไฟขึ้นมาก็มีการย้าย จากตรงด้านริมแม่น้ำขึ้นมาอยู่ที่ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ จนเกิดเป็นตลาดสดขึ้นมา ชุมชนก็จะ อยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ตรงแล้วก็ยาวต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นตลาดสดธรรมดาเป็นตลาดสดแล้วก็
อ๋อตรงไหน
การค้าก็สมัยก่อนก็จะเป็นพวกพืชผลทางการเกษตรนะเนาะ ก็คือจะเป็นการเกษตรซะส่วนใหญ่มีการสร้างตลาดขึ้นมาพอมีการสร้างตลาดเป็น
อ่าอ่าอ่า
คือมันเป็นหลักเป็นฐานแน่นอนแล้วเขาก็มีการย้ายจาก
ตามตลาดไปอีกที
ย้ายตามตลาดก็คือพอมีตลาดเกิดขึ้นเขาก็ชุมชนก็ไปสร้างบ้านจับจองสร้างบ้านกันอยู่ในตลาดสดปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ พูดถึงหลวงพ่อหลักเมืองนิดนึงครับ
อืม เก่าแก่
ตรงนั้นน่าจะก็คือเป็นที่ของวัด
มหาธาตุ
มหาธาตุ แล้วก็
มีหลวงพ่อ
จะมีโบสถ์ อยู่กลางตลาดเลย
อืมก็มี
แล้วมีหลวงพ่ออยู่นั้นก็คือหลวงพ่อหลักเมือง
หลวงพ่อหลักเมือง
ที่อุโบสถแห่งนี้นะครับเป็นอุโบสถเก่าในอดีตที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งนะครับของวัดโพธารามนะครับเป็นที่ประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับซึ่ง มหาชนชาวเมืองพิชัยนะครับขนานนามท่านว่านะครับหลวงพ่อหลักเมืองนะครับซึ่งในปี 2485 นะครับสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับก็ได้เคยเสด็จนมัสการที่นี่ด้วยนะครับซึ่งนะครับหลวงพ่อหลักเมืองนะครับก็ปัจจุบันก็ได้ประดิษฐานนะครับอยู่ท่ามกลางนะครับตลาดสดของวัดมหาธาตุนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องนะครับประชาชนชาวอำเภอพิชัยนะครับก็มากราบสักการะบูชานะครับและในช่วงตรุษสงกรานต์นะครับก็จะมีการอัญเชิญนะครับพระพุทธรูปสำคัญองค์นี้นะครับ ที่จะเป็นนะครับพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับเอาออกแห่ส่งน้ำนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ซึ่งหลวงพ่อหลักเมืองก็เป็นพระพุทธรูป ปูนปั้นนะครับที่ประดิษฐานอยู่นะครับแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับและลงรักปิดทองไว้อย่างสวยงามนะครับ